นี่ทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังขยายออกมา แปลงนี้ก็เริ่มจะเอาผักหอมแยกออกมาอีก มาเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย พื้นที่ 2 ไร่ หาเงินได้เดือนละหลักหมื่นทุกคน บักถั่วนี่หันใช้ระยะเวลาหลายปานใดแม่ จั่งสิได้เก็บเกี่ยวได้นี่
3 เดือน
3 เดือนเต็มๆ พอดีเลย พอดีเป็นตลก ถ้าปลูกลงเดือนนี้เนาะ พฤศจิกา มกรา
มกรา
มกรา ปลายเดือนมกราพอดี
เดือนกุมภาก็ลก
อ๋อ แสดงว่าเหมาะพอดีเลย
สิได้สองรอบ สิได้ปีละสองรอบ
ปีละสองรอบ
เพราะว่าช่วงเฮาลกกุมภา พอพฤษภามาเฮาก็ปลูกอีกรอบนึงอีก
โอ้ อันว่าแต่ขึ้นแล้วปุ๊บ พักหน้าดินหน่อยนึง ก็ลงอีกเลย
แม่น
โอ้ คือได้รอบปีนะพี่น้อง เฉพาะถั่วดิน บ้านเฮาก็ขายดีเด้เนาะแม่เนาะ
ขายดี
บ้านเฮาขายดีขนาดเลยนะ ถั่วดินแบบนี้ครับ ถั่วดินที่เขาไว้
กุมภามีนานี่ให้ยอดยามแล้ง แต่หน้าฝนทำบ่อยากให้ใดมันหลาย
โอ้ แม่น โอ้ คนเฮ็ดหลายเนาะ ยามนั้นเนาะ
แต่ก็เบิดคือเก่าครับ
โอ้ย เขาเลือกคนซื้อนำ เขาเห็นจังซี่นี่ โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย แม่เราบ่ได้ใส่อันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย เป็นผักชีวภาพ มีขี้ไก่แน่กับปุ๋ยนิดๆหน่อยๆ ใส่แต่ช่วงแรก เบิ่งมันเขียวธรรมชาติพี่น้อง น้ำมันถึง แล้วก็การดูแลถึง บ่มีหญ้าบ่มีหยัง มันก็งามแหละครับผัก ดูแลเราเทิงหญ้าเทิงหยังเสีย เราดูแลไปพร้อม โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออน อันนี้ผักหอมก็ได้เบิดปีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้ายามอันนั้นแหละนี่ ถ้าเข้ายามฝนเพิ่นก็เฮ็ดผ้าคลุมไว้อยู่ในโดม พี่น้อง อยู่ในโดมนี่ก็เป็นเงินกับหวยหลายพันอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
โอ้ย ยามฝนน้ำต้นขายผักหอมป้อมก็ได้
มันแพงเนาะ มันแพงกับมันหายากนี่นะครับพี่น้อง สิได้ลงทุนแต่เฉพาะหน้าฝนเท่านั้น ถ้าเป็นผักประเภทผักหอมเนี่ย เพราะมันต้องได้ใช้
เพราะว่าถ้ายางก็ซื้อมาผืนหนึ่งแล้วก็ได้ 3 ปี 4 ปี
เออ นี่ลงทุนเทื่อเดียวพี่น้อง บ่แม่นว่าปีต่อปีเด้ ซื้อเทื่อหนึ่งแบบอย่างดีจักหน่อยหั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้ ก็ได้หลาย ซื้อเทื่อนึงก็จะได้ 3 ปี นี่มันจะปลูกยากเฉพาะยามฝนเนี่ย ผักหอมแบบนี้ครับ เนี่ยหอมที่เราใส่กับข้าว ใส่ทอดไข่ ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ต้ม
หน้าฝนก็สิเฮ็ดบ่หลาย เฉพาะสามสี่โรงเรือน ไว้นำอยู่เลย
ครับ อ๋อ แสดงว่าเอ็ดออกมาฮอดพี้เลย ประมาณสามสี่โรงเรือน เฮ็ดเพิ่มออกมาพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งมันก็ต้องเอ็ดเปิดธรรมชาติ
มีครบเบิด มีเบิดแถวนี้
โอ้
ออกมาแดดนี่นะ
ครับ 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 คือจังวิทย์หน้าฝนแล้วก็เอ็ดธรรมชาติเนาะ
แม่น
อ๋อ เฮาก็เอ็ดใส่เฉพาะช่วงหน้าฝนที่มันเป็นหลังคาพี่น้อง จะได้ลงทุนเฉพาะตอนนั้นแหละ ตอนที่เฮ็ดเป็นหน้าฝนนะ เพราะมัน แม่เพิ่นว่ามัน ถ้ามันถืกฝนแล้วมันบ่
ก็สิเริ่มเอ็ดโครงเอ็ดโรงเรือนไว้ตั้งแต่ช่วงเมษา เมษาสิใส่สแลนก่อน
อ๋อ
มันแดดฮ้อนนะ
โอ้ มันแดดฮ้อน แม่นๆๆ สงกรานต์
เดี๋ยวพยายามมาคุมทาง
อ๋อ สงกรานต์ก็ต้องปูกางอันนั้นซะก่อน กางสแลมก่อน เพราะมันแดดแฮง โอ้ แม่นเลยหั่นเนาะ ช่วงเมษา มีนา เมษา พฤษภา มันเป็นยามแดดแฮงๆ พี่น้อง ผักก็บ่อยากถืกแดดปานใดเด้ แต่ว่าเฮ็ดโครงขึ้นโครงไว้ แล้วจากแดดเข้าฝนก็พุงผ้ายาง พี่น้อง ผ้ายางใสเฮานี่บ่แม่
ผ้ายางใสเฮานี่ล่ะ อ๋อ แต่ว่ารุ่นหนานะ
แบบหนา แต่ว่าเป็นผ้ายางใสพี่น้อง เพราะว่าให้แสงมันจังลงสอดได้
ผืนหนึ่งก็สิตกประมาณ ผ้ายาง แล้วแต่รุ่นกว้างรุ่นห้อมคือกัน ผ้ายางก็ได้ ถ้ารุ่นกว้างก็ผืนใหญ่เขาเอา 10 เมตร 20 เมตรก็ผืนละเกือบพันพู้นแหละ
แล้วแต่เฮาสิเอาแบบหนา แบบหนา แบบบาง แบบกว้าง
มีกว้าง 4 เมตร กว้าง 5 เมตร ทางกว้าง
โอ้ หลายราคาเนาะ
หลายราคา
แล้วแต่เฮาสิลงทุน แต่ว่าคันซื้อแบบดีก็อยู่ได้โดน
แม่น
คันซื้อแบบดีก็อยู่ได้โดน นี่ผักอันนี้ครับ มันจะแพ้น้ำ แม่เพิ่นว่า คันหน้าฝนนี่สิปลูกยากขนาดเลย มันจะได้ดูแลยาก มันบ่คือกันกับยาม
ยกสูงๆ น้ำซึมเข้าบ่ฮอดฮากมัน
โอ้ คูนี่ก็ต้องตีสูงๆ เนาะ นี่พี่น้องประสบการณ์เด้ ปลูกผักนี่ก็บ่แม่นว่าจะได้สิปลูกซื่อๆ เด้พี่น้องเอ้ย นี่หน้าฝนนี่ก็ต้องตีคูนี่ขึ้นสูงๆ พี่น้อง คันเป็นหน้าฝนนะ เพื่อให้เลี้ยงให้ฮากนี่บ่ให้มันถืกน้ำหลาย ถ้ามันถืกน้ำหลายมัน คือคนนี่แหละเนาะ มันบ่ได้พักเนาะ กินน้ำบ่พักหั้นนะเนาะ
แม่น
อ๋อ กินน้ำบ่พักมันก็อิ่มเป็น มันก็เฮ็ดให้ต้นแข็งแรงหลายก็เปื่อยลง
สามรุ่นผู้ใดอยู่หั่นก็ได้หั่น เพราะว่ารุ่นใหญ่ลกไปขาย เพิ่นเอาอันหัวมาแซมอีก มาเสียบแทนไว้
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ลกไปขาย เพิ่นเสียบแทนไว้ มันก็เลยเป็นอันรุ่นเป็นรุ่นเป็นบ่เท่ากัน
ลกไปนำแซมใส่ไปนำพี่น้อง นี่แหละ ปลูกไปพร้อม แซมไปพร้อม
ต้นใดใหญ่เอาไปขาย
ต้นใดที่พอขายก็ขาย ขายแล้วปุ๊บเห็นเบี้ยก็เอามาเหน็บใส่ นี่ครับ เบิดปี
หลายเทื่อนั่นแหละ มันเมื่อย
แม่นหั้นแหละ ประหยัดเวลานำเนาะ คันสิเฮาสิมาเฮ็ดแบบเฮ็ดเทื่อเดียวขายเทื่อเดียวมันบัดยากเนาะ ว่าสิเบิดก็เบิดไปเลยหั้นนะเนาะ คันเฮาบ่เพาะไปนำ คันเฮาเพาะมันยัง คันจะเฮ็ดแปลงใหม่ก็ไปลงแปลงใหม่ ยังมีเบี้ยน้อยไว้ มันก็ยังไคเด้พี่น้อง เฮ็ดไว้แบบนี้ นี่เพิ่นจัดสรร ประสบการณ์ โอ้ย แน่นเปี้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมา เพิ่นเฮ็ดมาจริงจัก ที่เห็นผมเฮ็ดมาเนี่ยก็ได้อยู่ดอก 3-4 ปีแล้วล่ะ 4 ปีได้แล้วล่ะนี่ หั่นนะ แม่เพิ่นตีคู่ เพิ่นบ่ได้ตีต่ำเด้พี่น้องเอ้ย ตีคู่ขึ้นมานี่จากพื้นนี่ แบบขนาดหน้าแล้งได้นี่ 30-40 เซนพุ้นเด้นี่ครับ ตีคู่ขึ้นมานี่ ของผักหอมเด้พี่น้อง เลี้ยงมันอมน้ำหลายก็บ่ได้แม่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ผักสิบ่งาม
ถ้าใส่สปริงเกอร์ก็ได้ย้ายดู
พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกผักก็บ่แม่นว่าจะสิเฮ็ดจิ้มเอาจิ้มเอา บ่แม่นเด้ <laughs> ยากเด้ บ่ได้ง่ายๆเด้
ง่ายๆ
บ่ง่ายเด้ บ่ง่ายเด้ เบิ่งคือสิง่ายนี่เด้ ผู้เบิ่งหา
ไปนำหั้นแหล้ว
ผู้เบิ่งไปนำมันก็คิดเบิ่งคือสิเฮ็ด เฮาก็ต้องศึกษานี่แหละครับพี่น้องครับ มีความรู้เพิ่นก็เว้าปันฟัง
แล้วก็ขุดใหม่อันนี้ก็ได้
นี่ อันนี้คือฮอยที่เพิ่นเอาไปขายแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่แม่เพิ่นจะเลือกเด้ เลือกเอากอที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย งามๆใหญ่ๆ เพิ่นก็เลือกเอาไปขาย แต่ตัวใดที่เป็นช่องว่างเพิ่นก็มาแซมใส่ละบาดนี้ เพิ่นมีเบี้ยพี่น้อง มันก็วน มันก็จะใหญ่ตามกันขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ย สะออนพุ้นน่ะ ผมสะออนผักอันนั้นน่ะ ผักหยังเกาะ ผักกาดจองอ๋อ อาทิตย์หน้านี่แฮงสิงามนี่ แฮงสิเป็นปุ่มบานเพอเวอร์พุ้นละพี่น้อง พุ้นละ คือสันทับที่แรกที่ผมถ่ายให้เบิ่งอยู่พุ้นละ กอพุ้นละ แฮงสิเขียวไปเลยบาดนี้ แฮงสิบ่เห็นเฟืองเลยละบาดนี้
ยามมันออกดอกมันจะสด
โอ้ โอ้ มันคือใหญ่เร็วเนาะ อันนี้เป็นเบี้ยนิดน้อยหนึ่งมามึงอย่านี่ยังเป็นเจาะแจ๊ะอยู่
มาอาทิตย์หน้าก็ โอ้ย
โอ้ย
เห็นแล้วเฟืองอันนั้นหั่น
พี่เลยครับ พี่ตัวอย่างพี่น้องพี่ สิได้ อันนี้ยังน้อยได้นี่เนาะแม่เนาะ
น้อยอันนี้หั่น
ยังน้อยเลยนี่พี่ แล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
ถ้าอันเฮาย้ายออกไปซะสิใหญ่ขนาด ใบพุ้นแหละ ต้นที่อันนั้นที่แรกพุ้นแหละ
โอ้ พุ้นบ่ พุ้นบ่ ใหญ่ๆ พุ้นบ่ อ๋อ
มันน่าจะแห้งสิใหญ่กว่าหั่นซ้ำ
นี่แหละพี่น้องผู้ใดมีที่ดินเด้อ
โอ้ย
ที่ดินว่างเปล่าที่ดินที่สิบ่ได้เฮ็ดหยัง วางแผนอยู่บ้านก็โอ้ยชอบมันนะ หาเงินได้บ่ธรรมดา ทั้งบ่ได้ผักบ่ได้ซื้อเลยนะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อเลย ก็ซ้ำสิกินนี่ ทางนั้นครับสุดคลองเพิ่นก็ขุดคลองเลี้ยงปลานะครับพี่น้อง เลี้ยงปลาเพิ่นก็เจาะโซลาร์เซลล์วางแผนเทื่อเดียว ตอนนี้ผักหยังแต่ซะแม่
อันนี้ผักกาดซอย
ผักกาดซอย
พอดีเบิดรุ่นนั้นก็เลยใส่อันนี้
นี่ครับพี่น้อง
เลยใส่อันนี้
วางแผน เบิดปี เบิดปีเอาเงินอยู่ในสวน
ไปเรื่อยๆเลยครับ อันใดเบิดก็ขุดปลูกใหม่ อันใดเบิดก็ขุดปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆ ให้ว่าบ่ได้ขาดเลยเบิดแล้งเบิดฝน แต่ว่าหน้าฝนหันสิน้อยลงว่าแหละ
ลดเพราะว่าเราดูแล
หน้าฝนมันก็สิมีแค่นี้ ทางนั้นก็สิเป็นถั่วดิน
เออสิลงเพราะว่าถั่วมันปลูกง่ายเนาะ
มันปลูกง่ายมันบ่ยากฝน
อ๋อ ครับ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  นี่นะพี่น้องประสบการณ์ ปลูกอันใดยามใด ปลูกแบบใดจั่งสิได้ยามใดจั่งสิได้ ปลูกใดจั่งใดจั่งสิได้ขาย
ผักอีตู่นี่ก็ช่วงแต่นี่ไปหาปีใหม่นี่หันสิตลาดสิอึดขนาดเลยบ้านนาทมหันอันนี้ นี่แม่ก็วางแผนไว้อันกล้าเบี้ยไว้แล้วก็สิเอาออกปลูกเลยนี่
อันนี้ผักอีตู่เนาะ
ผักอีตู่
ผักอีตู่นี่เขาจะใส่พวกอันพวกแกงเนาะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหันก็สิขายยากมันหลายผักอีตู่ถ้าช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวนี่เอ้ยบ่พอกัน
ตอนนี้ไปหาปีใหม่นี่พอดีเลยเนาะ
เป็นงานกับ
อ๋อเป็นก็มันก็เป็นกับบ่งามเนาะคันว่าเขาปลูกแบบบ้านเฮาหั่นเนาะอ๋อแต่ว่าคันเฮาดูแลมันสิงามเนาะแม่นๆความแม่เพิ่นว่าแหละครับ
ต้องปลูกดินก่อนหั้นนะเอา
ครับผม
เอาปุ๋ยคลุกใส่แล้วเขาจะเอาปลูกหันมันก็งาม
เพราะว่าช่วงนั้นนะครับเป็นกระถางทำบ้านเฮาก็มันก็บ่ค่อยดูแลกันเพิ่นน่ะพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้โอ้สะอ่อน อีก2 เดือนนี่หันเขียวปุ้มๆเลยแหละครับทีนี้
สลัดแก้วนั้น ปีที่แล้วนี่เต็มเบิดอันนี้สลัดแก้วที่เขียวๆแม่บุง
ครับ โอ้
ได้หัวละ20 บาท พี่ละครับจูม
อันเดียวหันบ่แต่ละเงาหันบ่ปาดติโท
แต่ละเงา เดี๋ยวจังหน่อยจังมาเบิ่งขั้นนั้นหั่นเดือนต่อไป เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันมี
เอามาเบิ่งกันความค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง
หากะเริ่ม
หากะเริ่ม
เบิดฝนหว่างนั่นเนาะ
ครับ
มันก็
แม่น
เลยนั้น แต่ก็เบิดฝนแม่ก็บ่เฮ็ดอะนะ
เบิดฝนมาได้ 2 เดือน โอ้ย บ่ฮอดเดือน เดือนนิดๆ นี่เพิ่งเดือนตุลามานี่ เพิ่งกลางเดือนตุลามานี่ ซะก็เบิดฝนพี่น้อง ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำนี่ แม่เพิ่นก็เริ่มลงมาเนี่ยพี่น้อง โอ้ย สะออน ถ้าเบิ่งพอฮอดปีใหม่เนี่ย พอแห้งแล้วเขียวปุ่มๆ ทางนี้ก็ขึ้น ทางนั้นก็ขึ้นเนาะ
แม่น
โอ้ย เอาพี่น้องติดตามรอชมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งโลดนี่ อันดับหนึ่งของบ้านนาทมแล้วผมว่าตอนนี้ สวนยายแดงนี่งามกว่าหมู่ เอารอติดตามชมครับ เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม